เรานั่งธรรมะกัน กลั่นใจของเราให้ใสๆ ก่อนจะได้ประกอบพิธีปุพพเปตพลีกันนะ เรื่องของใจเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ อย่างยิ่ง ของมวลมนุษยชาติ ก่อนที่จะประกอบบุญกุศลใดๆ เราก็มาเตรียมใจของเราให้ดี โดยการนั่งเข้าที่ทำตามหลักวิชา ที่เราได้ศึกษากันมา ตั้งแต่การปรับกายของเราให้สบาย หลับตาของเราให้ดีที่สุด วางมือของเราให้ดีที่สุด ปรับร่างกายของเราทุกส่วนให้ดีที่สุด ผ่อนคลายร่างกาย เหมือนเรานั้นนั่งอยู่คนเดียวในโลก ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีใครเลย นั่งหลับตาพริมพลิม ใบหน้าของเรายิ้มยิ้ม สูดลมหายใจลึกๆ ไปสุดไว้ในกลางท้อง ผ่อนลมหายใจของเราออกมา ยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ เอาอากาศเย็นสบาย เอาความปลอดโปร่ง มาเก็บไว้ในใจของเรา เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในใจของเรานั้น ก็ให้เรา ปลดปล่อยวาง ให้ใจเราว่างๆ ให้ใจเราโล่งๆ ให้ใจของเรานิ่ง ใจเราสบาย เราอย่าไป กดลูกในตานะ แค่ ขนตาบนสัมผัส ที่ขนตาล่าง เบาๆ ปลายนิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดปลายนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย อย่างเบาๆ ขยับปรับร่างกายของเราให้ดี แล้วเราก็น้อมใจของเรา มาวางไว้ ในตำแหน่งที่ ใจสบาย ของใครก็ของคนนั้น ไม่จำเป็นต้อง ไปวางไว้ที่ศูนย์กลางกาย ถ้ายังไม่สบาย ตรงไหนใจเราสบายเราก็วางไว้ตรงนั้นก่อน ให้ใจเรานิ่งๆ นุ่มๆ วางใจของเราเบาๆ เดี๋ยวใจเราสบายเต็มที่ ใจเราก็จะกลับมา สู่ศูนย์กลางกายเอง ต้องให้ใจเราสบาย เต็มที่ เดี๋ยวใจก็จะกลับมา ที่ศูนย์กลางกายเอง เพราะว่าศูนย์กลางกายนั้น คือบ้านของใจ คือที่อยู่ของใจ เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับ ใจของเราให้มาอยู่ตรงกลาง ให้เราปล่อยใจเราให้สบาย พักใจเราให้นิ่งๆ เหมือนเราเดินทางไกลมา แล้วเราก็ มาพักอยู่ใต้ร่มไม้ วางสัมภาระลง กายเราก็สบายขึ้น เบาขึ้น สัมผัสถึงความสุขขึ้น ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ในการปฏิบัติของเราก็เช่นกัน สังขารร่างกายนี้เราก็ต้องปล่อยวาง ซึ่งเป็นภาระที่เราแบกมา วางลง เราก็จะเบาขึ้น สบายขึ้น วางใจให้นิ่งๆ เบาๆ เหมือนวางเข็มเล็กๆบนผิวน้ำ ประคองความเบาๆเนี้ยให้ต่อเนื่องไป อย่างสบายๆ ท่านใดถนัด ที่จะตรึกนึกถึง ธรรมะใสๆ ธรรมะสว่างๆ เราก็ตรึกขึ้นมา อย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนใจของเราเฉยๆ นิ่งๆ ไม่ได้ทำอะไรให้มันยุ่งยากลำบาก แค่กระดิกจิตเบาๆ แล้วก็ปล่อยใจให้สบาย แค่นั้นเอง ท่านใดอยากจะประคอง ใจของเราด้วยคำภาวนา เราก็บริกรรมภาวนาของเราไป อย่างสบายๆ ทำใจของเราให้ ผ่องใส ใจที่ผ่องใสนี่มีอานิสงส์มาก เหมือนเรื่องที่เราได้เคยได้ยินกัน เรื่องมัตตกุณดลี ตลอดชีวิตไม่เคยทำบุญอะไรเลย ในวาระสุดท้าย ของชีวิต ป่วยหนัก เป็นโรค แล้วก็รักษาไม่หายแล้ว จะต้องทำกาละคือสิ้นชีพลง พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากรุณา มาโปรด เพียงแค่มัตตกุณฑลี เห็นพระสรีระของพระองค์ผ่องใส มีรัศมีสว่าง ยังจิตของตนให้เลื่อมใส ด้วยบุญนี้เพียงบุญเดียว ด้วยใจที่ผ่องใส วาระเดียวแค่นั้นแหละ เมื่อละโลกไป ไปมาเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ การทำใจให้ผ่องใสนั้นมีอุปการะมาก ในชีวิต ที่เรายังต้องเดินทางในวัฏสงสาร แม้แต่บางท่านไม่มีโอกาสในการสั่งสมบุญสร้างบารมี เพราะความขัดสน เห็นหมู่ภิกษุสงฆ์เดินทาง เกิดจิตเลื่อมใส อยากจะ เดินทางไปบูชาพระสถูปเจดีย์ แต่ว่าไม่มีไทยธรรมใดๆเลย ก็หาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว นั่นก็คือดอกไม้ ซึ่งอยู่ข้างทาง ไม่มีกลิ่นหอม เป็นดอกบวบขม แต่ใจอะเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา ก็ เก็บดอกบวบขม ตั้งจิตมุ่งตรงต่อพระเจดีย์ โดยวิบากกรรมเก่า ก็สิ้นชีพลง เพราะแม่โคอ่อนขวิดตาย แม้ยังไปไม่ถึงพระเจดีย์ แต่บุญนั้นสำเร็จแล้ว ทำให้ หญิงท่านนี้ไปมาเกิดอยู่เป็นเทพธิดา เป็นเทวดาอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีทอง ผิวกายก็เป็นสีทอง วิมานก็เป็นสีทอง ฉะนั้นจิตที่เลื่อมใส ในพระรัตนตรัยนั้น มีคุณไม่มีประมาณดังนี้ ตลอดพิธีกรรมที่เราจะได้ ร่วมกัน ประกอบขึ้นมา เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้ถึงกับหมู่ญาติของเราที่ล่วงลับไป ในวันพระใหญ่ ในวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญที่สุด เพราะเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ วันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร บรรลุธรรม เป็นวันครูวิชาธรรมกาย เป็นวันที่มีความพิเศษอย่างยิ่ง ก็ขอให้ทุกท่าน นับแต่นี้ก็ให้ประคองใจของเราให้ หยุดให้นิ่ง ให้ผ่องใส ให้ใจของเรานั้นเป็นภาชนะอันเลิศ ที่จะรองรับบุญอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะ วางใจของเรานิ่งๆเบาๆกันไปสักครู่หนึ่ง ก่อนที่พวกเราจะได้รับพรพระ อันเป็นอริยประเพณี ขอเรียนเชิญทุกท่าน หลับตาของเราลงเบาๆน้อมใจมาวางไว้ ในกลางตัวเรานะ หมู่ญาติของเรานั้น ได้ลาลับจากพวกเราไปแล้ว เป็นอยู่ด้วยบุญของตนที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ ซึ่งถ้าทำไว้มากก็จะมีความสุขในสัมปรายภพมาก ถ้าทำไว้ปานกลางก็จะมีความสุขปานกลาง หรือถ้าทำไว้น้อยก็จะมีความสุขในสัมปรายภพน้อย อีกส่วนหนึ่ง ก็คือบุญที่บุตรหลานญาติมิตร ผู้ยังมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ รู้เรื่อง การสร้างบุญ และรู้จักอุทิศบุญไปให้ โดยไม่ลืมเลือนท่านทั้งหลายเหล่านั้น เฉกเช่นท่านทั้งหลาย มาประกอบกองการกุศลต่างๆ โดยเฉพาะพิธีปุพพเปตพลี เป็นบุญที่เราตั้งใจอุทิศให้กับหมู่ญาติท่านผู้มีพระคุณที่ล่วงลับดับไป เราก็อุทิศให้กับท่านทั้งหลาย ท่านก็จะได้ พลอยมีส่วนในบุญที่เราอุทิศไปให้ นี่ก็เป็นบุญอีกงบหนึ่ง ที่จะช่วยส่งเสริมให้หมู่ญาติ อันเป็นที่รักของเราได้มีความสุขในสัมปรายภพ หลวงพี่อยากให้ประเพณีนี้ สืบต่อ ไปตราบนานเท่านาน ไปถึงลูกถึงหลานของเรา แม้ว่าเราไม่อยู่โลกนี้ไปแล้ว ก็ให้ประเพณีนี้คงอยู่ต่อไป เพื่อที่ว่าเราจะได้อุทิศบุญนี้ ให้ถึงกับผู้มีพระคุณ ให้ได้มีส่วนในบุญนี้ไปตราบนานเท่านาน วันนี้ เป็นวันบุญพิเศษ เป็นวันพระใหญ่ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ วันที่หลวงปู่เข้าถึงธรรม ให้เราน้อมอาราธนาหลวงปู่ ได้เมตตา ได้กรุณาคุมบุญ ไปให้กับหมู่ญาติของเรา มีคุณพ่อ คุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทั้งในอดีตชาติ และในปัจจุบันชาตินี้ ที่เคยให้ข้าวสักคำ น้ำสักอึก ขอให้ท่านผู้มีพระคุณของเรา ได้มีส่วนในบุญที่เราทำในวันนี้ ให้ได้บุญมากๆ ให้มีความสุขสว่างไสว ยิ่งยิ่งขึ้นไปในปรโลก หากมีท่านหนึ่งท่านใด พลาด พลั้งไปสู่อบายภูมิ เราก็ขอความกรุณาหลวงปู่วัดปากน้ำ ได้ช้อนท่านทั้งหลายเหล่านั้น ให้พ้นจากอบาย ให้ไปสู่สุคติ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่าน ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีดวงตาเห็นธรรม มาเกิดภพชาติใด ให้ได้มาสร้างบารมีร่วมกับหลวงปู่ และหมู่คณะ และเราก็นึก อุทิศบุญนี้ ขอขมาอโหสิกรรมต่อคู่กรรมคู่เวรของเรา ที่เราได้เคย ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ จะมีเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี จะระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้คู่กรรมคู่เวรทั้งหลายเหล่านั้น ได้อดโทษอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และก็ขอจงมีส่วนในบุญที่เราทำมาดีแล้ว จะเกิดไปภพใดชาติใดก็จะได้มาผูกอาฆาต พยาบาทจองเวรซึ่งกันและกัน ให้ต่างคนต่างมุ่งหน้าสั่งสมบุญสร้างบารมี ไปสู่เป้าหมายของตนที่ตั้งใจไว้ดีแล้ว และเราก็นึกแผ่เมตตาส่งความเย็นกายเย็นใจ ความรักความปรารถนาดี เหมือนความรักของแม่ที่มีต่อบุตรที่เกิดจากอุทรเพียงคนเดียว เป็นความรักบริสุทธิ์ให้ถึงกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นอันตชะชลาภุชะ สังเสทชะโอปปาติกะ ทั้งที่อยู่ รอบตัวของเราก็ดี ทั้งที่อยู่ในทิศเบื้องหน้าก็ดี เบื้องหลัง เบื้องขวา เบื้องซ้าย เบื้องบน เบื้องล่าง แสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีทุกข์มากให้ทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยให้ปราศจากทุกข์ ที่มีความสุขอยู่แล้ว ก็ให้มีความสุขเพิ่มขึ้น ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง คือให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เราก็นึกแผ่เมตตา อธิษฐานจิต แล้วก็รับพรพระสืบต่อไปนะ